สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เฟื่องฟ้านี่ถือว่าเป็นไม้มงคลมานานในความเชื่อของคนโบราณเลยอะค่ะ แล้วถ้ายิ่งปลูกไว้แล้วผลิดอกออกไปมาเป็นไม้ด่างที่ดูสวยงามแล้วนะคะ ถือว่ามีคุณค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยามาค่ะ ในฤดูที่น้ำกำลังท่วมอยู่ในขณะนี้นะคะ สิ่งที่น่าตื่นเต้นแล้วก็น่าประทับใจก็คือได้เห็นต้นเฟื่องฟ้าใบด่างขาวทั้งต้นเลยล่ะค่ะ เป็นสีขาวตลอดทั้งใบเลยนะคะ จะมีสีเขียวแซมมานิดหน่อยเองอะค่ะ พี่ที่ปลูกบอกว่าเริ่มแรกนำมาปลูกก็เหมือนเฟื่องฟ้าใบเขียวทั่วๆไปล่ะค่ะ และพอแตกกิ่งก้านนานไปก็กลายเป็นสีขาวเกือบทั้งหมดในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีดอกแล้วก็สีเป็นปกติเหมือนเฟื่องฟ้าทั่วๆไปอะค่ะ เฟื่องฟ้าถือว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ซึ่งคนไทยโบราณมีความเชื่อว่า หากบ้านใดปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้เป็นไม้ประจำบ้านนะคะ จะสามารถช่วยสร้างคุณค่าของชีวิตให้สูงขึ้นนะคะ เนื่องจากต้นเฟื่องฟ้าเป็นพันไม้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับอะค่ะ นอกจากนี้นะคะ คนไทยโบราณยังมีความเชื่ออีกว่า ต้นเฟื่องฟ้าเป็นไม้มงคลสำคัญทางเทศกาลตรุษจีนนะคะ เพราะต้นเฟื่องฟ้าสามารถออกดอกได้บานสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ซึ่งในบางครั้งนะคะ ต้นเฟื่องฟ้าก็จะถูกเรียกว่าต้นตรุษจีนนะคะ ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าเมื่อช่วงดอกเฟื่องฟ้าบานนะคะ ก็แสดงถึงความเบิกบานสว่างไสวและก็ความรุ่งเรืองก้าวไกลแห่งชีวิตนะคะ คนโบราณเชื่อกันว่าถ้าปลูกเฟื่องฟ้าเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้าน และก็ผู้อยู่อาศัยนะคะ ควรปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ทางทิศตะวันออกอะค่ะ แล้วก็ผู้ปลูกก็ควรจะเป็นสุภาพสตรีนะคะ เฟื่องฟ้าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับนะคะ แล้วก็ควรจะปลูกในวันพุธนะคะ จึงจะเหมาะสมอย่างยิ่งนะคะ เฟื่องฟ้ามีประวัติความเป็นมาที่ถูกพบครั้งแรกในประเทศบราซิลนะคะ โดยนักพฤกษศาสตร์ชาวฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ได้ถูกนำไปปลูกยังส่วนต่างๆของโลก เริ่มจากทางยุโรป อเมริกาเหนือ แล้วก็เอเชียนะคะ สำหรับในประเทศไทยนะคะ ได้มีการนำพันธุ์ของต้นเฟื่องฟ้าเข้ามาจากประเทศสิงคโปร์เป็นครั้งแรกนะคะ ในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ และมีการนำเข้ามาจากต่างประเทศอีกมากมายนะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ โดยสายพันธุ์ของต้นเฟื่องฟ้าในประเทศก็มีจำนวนไม่น้อยไปกว่าต่างประเทศเลยนะคะ เนื่องจากต้นเฟื่องฟ้าเป็นไม้ที่เจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยแล้วนะคะ ยังเกิดการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีกมากมายด้วยนะคะ นอกจากความเป็นมงคลแล้วนะคะ เฟื่องฟ้ายังมีความสวยงามที่น่าเสาะหามาปลูก เพื่อใช้เป็นไม้ประดับนะคะ เพราะดอกสวยมีหลายสีค่ะ จากหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เราจึงนิยมปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นซุ้มไม้เลื้อย เป็นซุ้มนั่งเล่น ปลูกในที่สาธารณะ สวนข้างทางเดิน ปลูกเป็นแนวรั้ว ปลูกเป็นไม้กระถาง หรือทำเป็นไม้บอนไซหรือไม้แคระนะคะ สามารถตัดแต่งทรงพุ่มได้ ดูแลรักษาได้ง่าย แล้วก็ทนความแล้งได้ดีอะค่ะ เมื่อมีอากาศเย็นก็จะมีดอกออกเต็มต้นเลยนะคะ ในด้านของความเป็นสมุนไพรนะคะ ก็ไม่แพ้พันไม้ชนิดอื่นๆนะคะ อย่างเช่นดอกเฟื่องฟ้าจะมีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจและระบบขับถ่ายนะคะ ช่วยในเรื่องของประจำเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะ ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดี แก้ประจำเดือนไม่มา หรือมุตกิดตกขาวของสตรีนะคะ และเฟื่องฟ้าดอกขาวในสมัยก่อนนะคะ นำรากมาใช้เป็นยาแก้พิษต่างๆได้อีกด้วยนะคะและดอกของเฟื่องฟ้านะคะ เรายังสามารถนำมาใช้ในการประกอบอาหารได้นะคะ เช่นการทำดอกเฟื่องฟ้าชุบแป้งทอดนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ